สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับ ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ
กันนี้ไม่มีอีกแล้ว
มื้อแลงครับ อย่าลืมครับ เทศบาลตำบลชากบกอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง
ปะ
เดี๋ยว แป๊บนึง บรรยากาศดีเลยครับ มีป่ายางพารานำครับ
มีได้ปลาให้กินแล้ว
ป่ายางพารา
สีงามแต่หนูบุนา เป็นรองเชีย
มันกำลังเห็ดอะไรอยู่นี่
ร่มรื่นดีเนาะ
จากตะกี้มองนี้มันก็จะเป็นปลามัน เอ้ยปลายาง
เองเนาะ
ถ้าลานปูนเบิดแบบนี้นะมันสะอาด มันดูแลไงถ้าลานปูนเบิดดูแลไง
แค่เก็บแค่ใบไม้
คันสนามหญ้านี่
นิดๆหน่อย
ย่างเหยียบก็บ่ได้เด้ใส่งานบ่ได้ต้องเอาไว้แบบงามๆนี่นะเหยียบดูๆกับพัง
แม่ถึงวันที่หนึ่งแม่เฮ็ดไว้ข้างเงี้ยยังไปหลีเทพุ่ม
ๆรีสอร์ทถือว่าโอเค
ของห้องเลยปั๊บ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 
ของไปของมันไปเลย
ถึงแม่วันที่หนึ่ง
ถึงแม้เราว่าที
ใจบ่
ให้แม่หน่อยถือก้อน
ใจบ่
ใจบ่
ใจว่าให้แม่หน่อยถือก้อนพอจังถือ
ไม่เลย
แปลว่าเราต่อคิวไว้เลย
ให้ไอ้ถือก่อน
กันได้เลยไอ้อหย่าง
อลิส
ดูให้เรียกอ้าย
อลิสมาไอ้มา
ปริศร้องไห้
ไอ้โดนตื่นไปวันนี้คนถาม
จะพาเลยไปใส่
ใส่อะ
ตกลงชากบกเนาะมื้อแรง
ชากบก
หาคนพื้นที่แล้ว
ไม่มีซากกระบอก
บ่เป็นช้ากระบกเออชากบก
เทศบาลตำบลชากบกอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง
เทศบาลตำบลซากบกเออนาน
วัยรุ่นวัยรุ่น
ไม่หยุดใจคอด
มาไม่หน่อยถอยออกมาเลย
ครับอยากได้ไปไหนใส่ใจถอยไปถอยอีกไปกับใคร
กูยิงน้องของในมือขึ้นเนี่ย
ห้องนี้ค่ะ
เดี๋ยวที่เบียด
ฝนตกแม่ปะ
เออเอาห้องห้องห้องเลยเนาะ
อุ้ยเบิงนี่แมปป้าเสียหอดไปเนาะบ่หอดแต่บางตัว
เปียก
นี่อย่างก็ตู้เต็มทลา
หนึ่งสองสามทำไมวันนี้เกิน3 ลิตรราคาดีนะราคาดีนะ
มาเลยครับพี่น้องระยองมื้อนี้เลิกตี 2เนาะ
ที่สอง
ตองประจ
ตี 2ดิวันตี 2
ำตี 2
สองได้เป็นสัน
ได้เห็นชาญ
อิงอิง แล้ว
โอ้ยกขาได้แล้ว
แม่ เอาแม
โอ้ย่เขาบอกให้เพชร
เอาแม่
ขี้โกงเนาะ
เอาแม่เพี่ย
แทนพ่อเอกว่าไปแทนพ่อเอกแล้วบ่ล่ะ
คนละสี
หากคนเจ้าสู้ต้อง
ล้มเหรอครับเจ็บตรงไหน
เปล่า
อยู่ให้เป็น
เปล่า
องเย็น
เปล่า
มาที่เป่าหน่อย
หาย
โอ้
เจ็บไหม
เจ็บ
เจ็บไหม เจ็บไหมครับ เจ็บไหมครับ
มื้อกะพอกันของแปดเนาะพี่น้องลงทะเบียนไว้เคยพอกัน300คน
โอ้ยคนลงทะเบียน
คลองแปดครับ
น่า
เอาคือบ่
เรียน
จะเต็ม
ให้หลายกว่า
เต็ม
มื้ออื่น
300
ยัง
เป็นคิว
เพิ่นดูแลบ่ไหวเด้มัน
ถ่ายทำภาพยนตร์
เวลาบอกกันอันนั้นอันนี้มัน ตุ่มยากอะนะ
ก็บ่เอา500เลย
<laughs> เอา500เลย ขอบคุณแม่เฟิร์นด้วยแม่เฟิร์นเลี้ยงอาหารเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำ
ขอบคุณแม่เฟิร์นน้ำเด้อค่ะ
บอกไทยภาพยนตร์ไทยออก เห็นไหม
เขานั่งแต่นั่งนะ
จักกิโลจากนี้ไป
ผู้ใด
จากนี้ไปงานบ่20โล
ไหน
20กว่าโลมั้ง
โอ้โหมีเซอร์ไพรส์ด้วย เป็นอะไรเนี่ย
เกียรติบัตรที่ไปอันนี้
เบอร์ในเกียรติบัตรเท
หลับตาเซอร์ไพรส์ก่อน ใครเนี่ยสวัสดีครับยัง
น้องอะลูก
ไปไหน ที่วันนั้นไปอะไรนะ ไปทำอะไรนะ
มื้อแลงครับอย่าลืมอย่าพลาด
มีเสือพร้อมมือเลี้ยงเหลือจำนวนจำกัดจำกัดที่
เสื้อใกล้สิเบิดแล้วครับ
เหลือเพราะ20ตัวปะที่ไทยรถ
อาจจะถึงอยู่ค่ะแต่ว่า
ประมาณนั้น
บ่หลาย
เออบ่ฮอดพี่น้องกรุงเทพจ้อย คิดว่า
น่าจะใช่แล้ว
อืม
สั่งได้ทางเพจครับเพจรัตนาพรแบรนด์ ส่งฮอดบ้านเลยครับ
350 บาทหน้างาน
เนี่ยเฮ็ดแบบนี้มันสะอาดดีเนาะ
เมียน พวกคนลาดไปฮอดถูทั้งหลังผมยังบ่มีไงเลยบ่มี
แม่น การดูแลดูง่าย
ครับ
เดี๋ยวนะ
ต้องเย็นให้พอ เพราะอายตอนนั้น
เออ อือ คนเบิ่งคลิปหลายปานใดล่ะพระเอกกินก๋วยเตี๋ยว
จากบ่ได้
คุณ
เท่าใด
เบิ่ง
ยางงอบักหลายหนึงพ่อ
แล้วเบิ่งดู <laughs> เออเพิ่นก็รู้จักว่าเป็นคอนเทนต์อยู่ดอก
ไป
เด้อ380,000แล้ว <laughs> สินก๋วยเตี๋ยวขาปากจะโลอยู่
เอ็ดคือเนาะเป็นก๋วยเตี๋ยวข้าวปากจะโลอยู่
พอหมูยองกับว่าคอมเมนต์ด้วยนะ
อุ้ย
ไม่ค่อยชอบเลยบอกหัวหยอง
ถึกดา
โอ้
ไอ้ก็แทนเธอบอกว่าถึกดา
เบอร์
โอ้ยงอดังเลยเดี๋ยวนี้
เออ
ไปใส่ยางไปใส่มีแต่คนถ่ายรูปนำเด้
คนขอถ่ายรูปเนาะ
คนขอไทยลงจะนอยจีเอาบักไม้ถ้าอันโยนใส่
ย่างไปแล้วมันเนาะคนควักดึงแขนปั๊บ ผมตื่นเบิดสันสันขอถ่ายรูปสันดึงครับผมแหงระแวงหลังสันนะ
เอากุญแจไปขึ้นเพิ่นอยู่บ่นี่
เอาไปครับแม่หน่อยมาจำไว้ของละ200
บ่
ขอจับมือหน่อย
ไอ้เกียร์กุญแจมาแล้วบ่
จับแบบ20 บาท
กุญแจไปคืนเพิ่น
สี่ห้อง
จับแบบไหน จับแบบ100จับยังไงจับแบบ100
ของไผของมัน
จับแบบนี้ได้ใช่ไหม จับแบบ1,000หน่อยขอจับมือแบบ1,000หน่อย
คลิปไปหน่อยคนเบิ่งแบบหลายเท่าไหร่ละบุ ขอไปเบิ่งดู แม่น้องอุ๋งอิ๋งดู ที่กินกล้วย คนดูดก็เพราะคนดูด <laughs> ดูดคลิป
ก็ดูเก็บดูเก่งเก่ง
คนดูดก็ลงบ่ทันได้จักเท่าใดก็ดูดไปแล้วเนาะ คลิปบ่ทันไหลแต่ก็ดูดไปแล้ว
ก็ดูคลิปดูเก่งพะโล้เว้ย อัน
เอาตัวหนังสือมาทับไว้พร้อมบ่
เข้าแค่แท็กข้างล่างเพื่อกับไป
เออ
เสื้อของอีกข้างเทิง
เออ
เก่ง
คันเราพิมพ์ตัวหนังสือไว้ก็ทับไว้ใส่บ่
เออ
ว่าอะไรอยากกินซอยจุ
มันอยากกินเสื้อชู
คนติดตามหลายพร้อมได
อยากกินซอยจุ
ซอยจุต้อง
บ่
เขาติดตามหลายสองล้าน
แถวร้อยเอ็ดสารคามหมดล่ะซอยจุ เนื้องัวมันจั่งแซ่บแถวนั้น งัวบ้าน
ใช่จุดของสารข้ามหมดพอ
สารคามร้อยเอ็ด
สารข้ามหลาย
ห่วย เบิ่งเดี๋ยวเบิ่ง
เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากพี่น้องติดตามเด้อครับช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ ทางเพจก็เป็นพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับ เพจจริงผู้ติดตาม
พอนอน
300,000ขึ้นครับ นอกนั้นก็ถ้าบ่ถึงก็แสดงว่าเป็นเพจปลอมครับ
จักเขาเปิดที่ยังดอกยิงไง
เบิ่งดีๆครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
หาพ่อเอก